มีดอกเดียวเนาะอยู่กับบักเหลี่ยม เกิดอยู่หม่องบักเหลี่ยม ดอกนึงจ้า นี่มีทั้งโพน ทั้งหากใหม่ นี่ดอกนึงจ้านี่อยู่ในอุ้มกุนคุก โอ้จูมงามครับจ้า นี่พี่น้องบานหมดทั้งสามดอกเลยจ้า สองดอกจ้า พ้อกันตีห้ากว่าๆนะจ้าพี่น้อง พามาไต่เห็ดไข่คือเก่าจ้า ดอกแรกแห้งหมานจ้าเก็บใส่ตาก่อนจ้า เดี๋ยวสวยจักหน่อยจังทักทายกันไหมเนาะพี่น้องเนาะ นี่จ้า กำลังขึ้นพี่น้อง นี่จ้ากำลังจุ่ม จุ่มอยู่ทั้งโพน อีกดอกนึงจ้า นี่ เพิ่งจ้าพี่น้อง เพิ่งเหลือง สองดอกจ้า นี่พี่น้องบานหมดถึงสามดอกเลยจ้า เฮี้ยงกันลองซองอยู่ จ้าสามดอก เห็ดถึกฝนแล้วพี่น้องมัน นี่จ้า เมื่อคืนฝนตกด้วยจ้าเห็ดดอกเห็ดสีบ่งามปานไหน เห็ดถึกฝนจ้าดอกนี้ นี่อุ้มฝนคกพี่น้องนี่ลี่อยู่นี่สิ สามดอกจ้า นี่ บานแล้วพี่น้อง สวัสดีจ้าแจ้งแล้วจ้าบานนี้ มาทักทายกันพี่น้อง พ้อกันเช้ามื้อนี้กับวันที่สี่กันยาหกห้าจ้า สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ป้าน้าอา เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ผู้เข้ามาชมเนาะค่ะเนาะ พาเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าจ้า หาเห็ดไข่จ้า ไปเลาะไปรุ่นน้ำกันเบิ่งจ้าว่าสิมานบ่ ป้าพี่น้องป้าย่างเลาะป่าน้ำกันจ้า กำลังจุ่มเบิดพี่น้องนี่ นี่ นี่จ้า ดอกนึงจ้า สามดอกพี่น้อง นี่จ้า สองดอกจ้า ที่ทางพูนพี่น้อง จ้า ดอกนี้จ้า นี่มีทั้งโพน ทั้งหากใหม่ จูมงามๆจ้าเนี่ย เห็ดแดงจ้า แดงน้อย เห็ดแดงจ้าเนี่ย เห็ดแดงจ้าเนี่ย นี่ดอกนึงจ้านี่อยู่ในอุ้มกุนคุก โอ้จูมงามคักจ้า จูมใหญ่ๆ บานแล้วจ้าดอกหนึ่ง กอแดงพี่น้อง เห็ดถือฝนบ่งามปานใดมื้อนี้ นี่จ้า กอแดงจ้านี่ โอ้เห็ดถือฝนลมปองงเป็นแงงนี่พี่น้องจ้าสองดอกบานเบิดทั้งบานทั้งฝุถือฝน จ้า นี่จ้า นี่จ้าโอ้สองดอกตัวพี่น้องอยู่ในเงานี่ ดอกนึงจ้า นี่ เอ้ยเห็ดถือฝน นี่จ้า เห็ดหยังล่ะพี่น้องเห็ดนางงัวส่วน เห็ดนางงัวตัวนี้ บานเบิดแล้วพี่น้อง กอแดง ขาขาด นี่ดอกเดียวเนาะอยู่กับบักเหลี่ยม เกิดอยู่หมองบักเหลี่ยม เห็ดละโงกกับบักเหลี่ยมเกิดอยู่เดียวหมองเดียวกันพี่น้อง นี่บ่มีหมูดอกมีดอกเดียว จ้า จ้า นี่จ้าโอ้แม่งกินเลยยังเครื่องหนึ่ง กอแดงจ้า สองดอก จ้า จ้าสามดอก จ้างามๆเลยจ้านี่ เห็ดกอแดงเอาละจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็สวยแล้วจ้า มาสรุปเบิ่งเห็ดกันพี่น้อง ฝนตกได้จ้าเมื่อคืนฝนตกแห้งผู้ใดเบิ่งน้ำน้ำทาง นี่จ้า นี่มาเบิ่งเห็ดกันจ้า ก็ได้แน่อยู่ได้เห็ดไข่นะจ้าเห็ดไข่เห็ดกอแดง เห็ดละโงกเห็ดละโงกมีดอกเดียวพี่น้องเห็ดละโงกจากไหวแล้ว ส่วนมากก็สิเป็นเห็ดไข่เลยจ้า จังใดก็มักกดไลค์เด้อพี่น้องเด้อถือใจกดแชร์ อย่าลืมกดติดตามช่องพิศน้อย Channel ให้นำแน่เด้อจ้า จังสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็คงสิพอซ้ำนี้แหละจ้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า สวัสดีจ้า